เรื่องเล่าขาน ตำนานอาถรรพ์ โคตรพราน สะท้านดงพญาไฟ ตอนที่หนึ่ง สังเวยดง ตำนานที่จะขับขานต่อไปนี้ ล้วนถือกำเนิดขึ้นจากจินตนาการ เพื่อปลุกเร้าอารมณ์และความบันเทิงในการสดับรับฟัง นามของตัวละครและชื่อของสถานที่ที่ปรากฏในเรื่อง เป็นเพียงสิ่งที่ถูกสมมุติขึ้น มิได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลหรือสถานที่แห่งใดในความเป็นจริง
เป้าหมายคือ ซุ้มโจร ไอเสือฝาง พิกัดโดยประมาณคือหุบเขากะโหลกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของดงพญาไฟ ภารกิจของหน่วยกระทิงดำ คือการพิสูจน์ทราบที่ตั้งและประเมินกำลังข้าศึก ห้ามเข้าปะทะโดยไม่จำเป็น ย้ำ ห้ามปะทะ
เสียงของผู้การยังคงก้องอยู่ในหัวของผู้กองหาญ ขณะที่เขาย่ำเท้าไปบนผืนดินชื้นแฉะของป่าต้องห้ามแห่งนี้ เขาเป็นนายตำรวจหนุ่มวัยสามสิบต้นๆที่ไต่เต้าขึ้นมาด้วยฝีมือล้วนๆ เป็นผู้นำหน่วยที่ลูกน้องรักและศัตรูขยาด รอบกายเขาคือทีมลาดตระเวนพิเศษห้านายที่คัดมากับมือ แต่ละคนคือหัวกะทิของรุ่น จาวิท รองหัวหน้าหน่วย จาวัยสี่สิบปลาย ผู้เยือกเย็นและรอบคอบราวกับหินผา ประสบการณ์โชกโชนของแกคือสมอของทีม หมู่ใหญ่คล้าว พลปืนกลร่างยักษ์ที่ใจร้อนเหมือนไฟป่า แต่นิ้วที่แตะไกปืนกลับนิ่งเสียจนน่ากลัว หมู่แหลม พลแม่นปืนผู้เงียบขรึม พูดน้อยแต่สายตาคมกริบยิ่งกว่าเหยี่ยว หมู่ยอด พลวิทยุที่หูไวยิ่งกว่าค้างคาว และหมู่ชัย เจ้าหน้าที่เสนารักษ์ผู้มีรอยยิ้มติดใบหน้าเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด พวกเขาคือหน่วยกระทิงดำ ทีมที่ดีที่สุดที่กองบังคับการมี แต่เมื่อล่วงเข้าวันที่สามของการเดินทางในดงพญาไฟ ความมั่นใจของพวกเขาก็เริ่มถูกกัดกร่อน
แปลกชิบหาย
หมู่ใหญ่เคล้าพึมพำขณะเช็ดเหงื่อที่ไหลเข้าตา
เข้าป่ามาสามวัน ข้ายังไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาเลยสักตัว เงียบเหมือนป่าช้า
มันคงกำลังฟังเราอยู่
จาวิทตอบเสียงเรียบ สายตากวาดมองไปรอบตัวอย่างไม่ไว้วางใจ
ป่าแบบนี้ อย่าไว้ใจแม้แต่เงาของตัวเอง
ผู้กองหาญหยุดเดินชะงัก เขายกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุดนิ่ง เบื้องหน้า บนเส้นทางที่ควรจะโล่งเตียน กลับมีซากเก้งตัวหนึ่งนอนตายอยู่ สภาพของมันประหลาดเกินบรรยาย ร่างกายยังอุ่นๆ แต่ไม่มีร่องรอยบาดแผล ไม่มีรอยคมเขี้ยว หรือรอยกระสุนแม้แต่น้อย ดวงตาของมันเบิกโพลงแข็งค้าง จ้องมองไปยังท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ราวกับว่ามันหัวใจวายตายไปดื้อๆ
เชี่ย ตัวอะไรทำวะ
หมู่แหลมสบถออกมาเบาๆ เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ยินเขาพูดประโยคยาวๆ
ยอด รายงานไปที่ศูนย์หน่อย
แต่หมู่ยอดกลับส่ายหน้าช้าๆ
สัญญาณขาดหายไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วครับผู้กอง ทั้งคลื่นสั้น คลื่นยาว เหมือนมีอะไรกวนอยู่
บรรยากาศเริ่มหนักอึ้งขึ้นทุกขณะ จาวิทชี้ไปที่พื้นดินข้างซากเก้ง
ดูนั่น ไม่มีรอยเท้าสัตว์อื่นเลย แม้แต่รอยเดียว ปกติถ้ามีซากสัตว์แบบนี้ พวกหมาใน พวกเสือต้องรีบเข้ามาแล้ว แต่นี่ไม่มี
มันเหมือนกับว่า สัตว์กินเนื้อทุกตัวในป่าแห่งนี้กำลังหวาดกลัวบางสิ่ง บางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตาย ผู้กองหาญตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว
ไปต่อ ระวังตัวขั้นสูงสุด
พวกเขาเดินทางต่อ แต่ยิ่งลึกเข้าไป ป่าก็ยิ่งแสดงความวิปริตของมันออกมา ลำธารเล็กๆที่พวกเขาเพิ่งเดินข้าม เมื่อหันกลับไปมองอีกครั้ง กลับแห้งขอดจนเห็นพื้นทราย เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กผู้หญิงดังแว่วมาตามลม ก่อนจะเงียบหายไปเมื่อพวกเขาหันไปมองหา หมู่ชัยเสนารักษ์ประจำทีมเริ่มบ่นว่าปวดหัวตุบๆ และเห็นภาพซ้อนเป็นเงาดำไหวๆอยู่ปลายตา
กูว่าไม่ดีแล้วอ่ะผู้กอง
หมู่ใหญ่คล้าวลดปืนกลในมือลง สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล
ไอ้ไข้ป่ามันเล่นงานไอ้ชัยละมั่ง
ไม่ใช่ไข้ป่าธรรมดาแน่
จ่าวิทย์พูด ขณะใช้หลังมืออั่งหน้าผากของหมู่ชัยที่ร้อนเหมือนไฟ
ตัวร้อนขนาดนี้ แต่กลับไม่มีเหงื่อสักหยด นี่มันไข้ป่าอาถรรพ์
ทันใดนั้นเอง หมู่ชัยก็ลืมตาโพลง ดวงตาของเขาแดงก่ำราวกับเลือด เขาหันมายิ้มให้ทุกคน เป็นรอยยิ้มที่แสยะออกกว้างผิดมนุษย์
มันมาแล้ว
เขากระซิบเสียงแหบโหย
มันมาเอาพวกมึงไปอยู่ด้วย
สิ้นเสียงนั้น ป่าทั้งป่าก็พลันเคลื่อนไหว เถาวัลย์ขนาดเท่าแขนคนพุ่งออกมาจากพงไม้รอบทิศ ตวัดรัดข้อเท้าของหมู่แหลม แล้วกระชากร่างของเขาหายเข้าไปในพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว
ไอ้แหลม
ผู้กองหาญตะโกนลั่น
ยิง ยิงแม่งเลย ไอ้ห่าเอ้ย
หมู่ใหญ่คล้าวคลั่ง กดไกปืนกลสาดกระสุนเป็นสายเข้าไปในพุ่มไม้ที่เพื่อนของเขาถูกลากหายไป เสียงปืนดังกึกก้องปานจะฉีกป่าให้เป็นชิ้นๆ แต่ไร้ผล มีเพียงเสียงหัวเราะเย็นเยียบดังตอบกลับมา
ถอย ถอยก่อนพวกเรา ตั้งแนวรับ
จาวิทคำราม พยายามคุมสถานการณ์ แต่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว หมู่ยอดที่กำลังพยายามปรับเคลื่อนวิทยุอย่างลนลาน ก็กรีดร้องขึ้นสุดเสียง เขาชี้ไปยังยอดไม้เหนือหัว ที่นั่นมีเงาร่างของผู้หญิงผมยาวสีดำสนิทเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ก่อนจะทิ้งตัวลงมาโดยไม่มีเสียง ร่างของหมู่ยอดถูกกระชากขึ้นไปบนยอดไม้สูงลิบ ทิ้งไว้เพียงวิทยุสื่อสารที่ตกอยู่บนพื้นพร้อมกับเสียงซ่า
พ่อมึงตาย แม่งเอ้ย มึงเจอกู
งูใหญ่คล้าวหันปืนกลขึ้นฟ้า เตรียมจะสาดกระสุน แต่จู่ๆเขาก็หยุดชะงัก สายตาจับจ้องไปเบื้องหน้าอย่างเหม่อลอย
แม่ แม่จ๋า แม่
ไอ้เชี่ยคลาว ตั้งสติ
จาวิทตบหน้าเขาสุดแรง แต่ไม่เป็นผล หมู่ใหญ่คล้าวทิ้งปืนกลลงพื้นแล้ววิ่งตรงเข้าไปในป่าลึกราวกับคนเสียสติ
แม่ รอข้าด้วย
อย่าตามไป
ผู้กองหาญตะโกนห้าม แต่ไม่ทัน ร่างยักษ์ของหมู่ใหญ่คล้าวหายลับไปในความมืด ปล่อยให้เสียงสะท้อน แม่จ๋าของเขาค่อยๆจางหายไป ตอนนี้เหลือเพียงผู้กองหาญ จ่าวิทย์และหมู่ชัยที่ยังคงยิ้มแสยะอยู่
ไอ้ชัย มึงเป็นเฮียอะไร
ผู้กองหาญเขย่าร่างของลูกน้อง แต่หมู่ชัยกลับหัวเราะเสียงแหลมสูง
กูไม่ใช่ไอ้ชัย กูคือเจ้าของป่า แล้วพวกมึงคือเครื่องสังเวย
สิ้นคำพูด ร่างของหมู่ชัยก็บิดเบี้ยวผิดรูป แขนขาของเขายืดยาวออก กรงเล็บแหลมคมงอกออกมาจากปลายนิ้ว มันคือผีป่าที่เข้าสิงร่างของเสนารักษ์หนุ่ม จาวิทตัดสินใจในเสี้ยววินาที เขาผลักผู้กองหาญออกไป
หนี หนีไปครับผู้กอง เอาข่าวไปแจ้งศูนย์
ไม่ เราจะสู้ด้วยกัน
มัน มันไม่ใช่คนแล้วครับผู้กอง หนีไป
จาวิทคำรามเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับร่างของอสูรกายที่เคยเป็นลูกน้องของเขา เสียงปืนคกดังขึ้นสองนัด ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และเสียงฉีกกระชากเนื้อสดๆ ผู้กองหาญวิ่ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เขาทิ้งทั้งศักดิ์ศรีและตำแหน่งไว้เบื้องหลัง เหลือเพียงสัญชาตญาณดิบที่ต้องการเอาตัวรอด เสียงหัวเราะเย็นเยียบยังคงไล่ตามเข้ามาไม่ห่าง ต้นไม้รอบตัวดูราวกับมีใบหน้าของปีศาจ เขาวิ่งสะดุดรากไม้ล้มลุกคลุกคลานจนเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ในที่สุดเขาก็มาหยุดอยู่ที่ลานหินเล็กๆกลางป่า เขาหอบหายใจจนตัวโยน หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก เขาคิดว่าเขารอดแล้ว แต่แล้วเขาก็ต้องตัวแข็งทื่อ บนลานหินตรงหน้า ปรากฏร่างของลูกน้องเขาทั้งห้าคนยืนเรียงกันอยู่ หมู่ใหญ่คล้าว หมู่แหลม หมู่ยอด หมู่ชัย และจ่าวิทย์ ทุกคนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แต่ดวงตาของพวกเขากลวงโบไร้แวว และกำลังยิ้มให้เขา
รออะไรอยู่ล่ะครับผู้กอง มาร่วมวงกับพวกเราสิ
เสียงของจ่าวิทย์ดังขึ้น แต่ริมฝีปากของร่างนั้นไม่ได้ขยับ ภาพตรงหน้าคือความสยดสยองเกินกว่าที่จิตใจของมนุษย์คนหนึ่งจะรับไหว ผู้กองหาญกรีดร้องออกมาสุดเสียง ยกปืนขึ้นเล็งไปยังภาพลวงตาตรงหน้า แต่ก่อนที่เขาจะได้เหนี่ยวไก เงามืดขนาดมหึมาก็โถมทับลงมาจากเบื้องบน บดขยี้ร่างของเขาทั้งเป็น ณ ศูนย์บังคับการ เสียงซ่าในวิทยุสื่อสารเงียบไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงกรีดร้องสุดท้ายของผู้กองหาญที่อัดแน่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และเสียงหัวเราะอันเย็นเยียบของบางสิ่งที่มิอาจระบุตัวตนได้ ภารกิจของหน่วยกระทิงดำได้สิ้นสุดลงแล้ว พวกเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดงพญาไฟตลอดกาล